Hit toThe Scent สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ได้ plan ล่วงหน้าเลยค่ะ ว่าจะมารีวิว แต่ปรากฏว่ามีน้ำหอมตัวหนึ่งจากแบรนด์SIVAที่เราเคยเกริ่นไว้ว่าว้าวมากๆเนี่ยเขาดัน launch ออกมาก่อนที่เราคิดอีกอะตอนแรกคิดว่าเขาจะ launch ช่วงแบบปลายกันยาต้นตุลาใช่ไหม แต่จู่ๆเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาวันเสาร์ที่ผ่านมาเขา launch ออกมาแล้ว ก็เลยไปถอยน้องจากร้านสายสล่างที่ตลาดนัดจตุจักรมาเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำหอมของแบรนด์SIVAอยู่สองกลิ่นที่ซื้อมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ ใช้มาจนขึ้นใจแล้ว แต่ว่ากะรอ Mirror Mirror ออก คิดว่าแบบปลายปี พอมันออกมาแล้วอ่ะ ก็เลยรวบมารีวิวพร้อมกันทีเดียวเลย และวันเสาร์ที่ไปซื้อน้อง Mirror จากร้านสายสล่างอ่ะ เจ้าของแบรนด์เขาก็ใจดีแถมน้ำหอมขวดจิ๋ว sample มาให้อีกสองกลิ่นค่ะ คลิปนี้เราเลยได้รีวิวกันทั้งหมด ห้า กลิ่นกันเลยทีเดียว และจะรีวิวน้ำหอมขวดจิ๋วก่อนเนาะ สองกลิ่นนี้หลังจากที่ได้ลองใช้บอกเลยว่าเกือบโดนตกค่ะ มารีวิวน้อง Eva กันก่อนดีกว่า ขวดนี้ชื่อ Eva นะ กลิ่นเนี้ยเกือบโดนตก เป็นกลิ่นที่มีความเป็น feminine สูงมากเลยค่ะ กลิ่นเปิดของเขาเนี่ย ดูปริมาณซะก่อนว่าลองไปเยอะขนาดไหนจะหมดอยู่แล้ว กลิ่นเปิดของเขาเนี่ยนำมาด้วยกลิ่นโทนส้มค่ะ แต่จะเป็นส้ม ส้มแบบเหมือนกึ่งสังเคราะห์หน่อยๆ เหมือนส้มขนมวิตามินซีที่มีความอมเปรี้ยวอะ ผสมกับพวกดอกส้ม อะไรประมาณนี้ที่ค่อนข้างแหลมนิดนึง เตะจมูกนิดนึงในตอนเปิด แล้วกลิ่นส้มเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยนะ กลิ่นส้มเนี่ยแทรกมาอยู่กับแทรกอยู่ในใจกลางของความเป็น powdery อ่ะ แล้วเป็นความ creamy นวลๆ แต่หลังจากผ่านไป หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วอ่ะ มันจะกลายเป็นความดีงามค่ะ กลิ่นมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกลิ่นตัวผู้หญิงที่เป็นมัสโทนสะอาด แต่ไม่มัส ไม่ใช่ musky ที่แบบหนักแน่นในโทนที่เราเคยมึนหัวนะ เป็น musky ที่ทำออกมาได้พอดี และอยู่ยิงยาวไปได้แบบเกือบทั้งวัน มันจะมีความเป็นแบบนวลเนื้อละออ่อนของหญิงสาววัยละอ่อน สิบห้า หยกหยก สิบหก หย่อนหย่อน หน้าทนุถนอม เออ ดีงามมากเลยกลิ่น base note อะ คือถ้าใครไม่ไม่ติดกับกลิ่นส้มนะ คืออาจจะเป็นคนชอบโทนส้มอยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะหลงรักกลิ่นนี้ได้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะ performance น่ะดีเลย กระจายดีในตอนต้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็พอมากลายเป็นกลิ่นมัส กลิ่นโทนนวลเนื้อผู้หญิง feminine ในตอน base แล้วเนี่ย กลิ่นมันจะเป็นออร่ารอบๆตัวเนี่ย อยู่ไม่เกินหนึ่งช่วงแขนค่ะ เป็นกลิ่นที่เนียนนวล น่าทนุถนอม น่ารัก ตะมุตะมิ เออ เสียดายที่เราอาจจะไม่ค่อยถูกจริตกับกลิ่นเปิดสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ถอยขวดจริงมาเนาะ แต่ถ้าเกิดใครชอบกลิ่นสไตล์ fruity อ่อนๆ ปน floral musky powdery เนี่ย ไม่น่าจะผิดหวังกับขวดเต็มราคาเท่ากันหมดที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ คุ้มสุดอะไรสุด ต่อมา ขวดจิ๋วอีกกลิ่นหนึ่งที่ได้แถมมาได้แก่กลิ่น Fig Garden ค่ะ กลิ่นนี้เนี่ยก็เกือบโดนตกซะยิ่งกว่ากลิ่น Eva นะคะ เพราะว่าใครที่เป็นสาย Fig Lover มะเดื่อ Lover ที่แบบชอบชอบกลิ่นลูก fig ผลมะเดื่อเนี่ย ที่สมจริงและออกแนวแบบเป็นโทนสดชื่นน่ะ มีความ green อ่อนๆ green แบบเขียวอ่อนๆนะ แล้วมีความสดชื่นสดใสไม่อึบไม่ทึบเนี่ย โดนตกขวดนี้แน่นอน จะบอกว่ากลิ่นเปิดว้าวมากอ่ะ มันเป็นกลิ่น fig ลูก fig ที่คุ้นเคยผลมะเดื่อที่เคยเคยได้กลิ่นในแบบโซนเมืองร้อน โซนบ้านเรานั่นแหละ เหมือนเคยเห็นทางบ้านเอามาใส่อาหาร ประกอบอาหารอะไรสักอย่างอ่ะ อืม นั่นแหละ เป็นลูก fig เมืองไทยที่เหมือนจริง และมีความอาจจะผสมพวก เอ่อ mandarin orange หรือเปล่าไม่แน่ใจ โทนส้มที่ที่ละมุนกว่า Eva เออ ที่หวานกลืนมากับมะเดื่อ เป็น fig ที่อร่อยที่ไม่แน่น เนื้อกลิ่นโปร่งค่ะ แล้วก็กระจายค่อนข้างดีในช่วงแบบ สองชั่วโมงแรกอ่ะ อาจจะถึงสองช่วงแขนได้เลยนะ แต่เสียดายที่กลิ่น fig ชัดๆของเราเนี่ย มันอยู่ชัดประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ แล้วหลังจากนั้นมันจะเป็น skin scent ที่ต้องดมใกล้ๆอ่ะ โดยรวมทั้งหมดอ่ะ กลิ่นอยู่บนผิวเราอ่ะแค่ ห้า ชั่วโมง แต่ถ้าเทียบกับความเป็นธรรมชาติ ความเป็น fig เป็น green อ่อนๆเนี่ย ก็คุ้มค่ะ กับขวด ห้าสิบมิลลิลิตร เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ที่เราบอกว่าเกือบโดนตกอ่ะเพราะอะไร เพราะว่าเรามีกลิ่นโทน fig ที่ถอยมาแล้วของแบรนด์สายสล่าง นั่นก็คือกลิ่น Eastern Bloom ค่ะ Eastern Bloom ของสายสล่างมันจะเป็นแบบ green fig gourmand อะ green fruity gourmand คือมีความเขียวใบมะเดื่อเขียวหญ้าตัดใหม่ แล้วก็มีความเป็นผล fig แต่มันจะเป็นผลผล fig ที่หวานแน่นกว่าตัว Fig Garden ของ Eva แล้วก็มันจะมีโทนแบบอินทผลัม tonka bean ซึ่งเราเป็นสายกูมองในปีนี้ ก็เลยแบบ เออ มีอันนี้แล้ว แล้วก็อันนี้ติดทนเกือบทั้งวันเลยนะ อืม แต่ถ้าใครที่เป็นสายเกลียดกูมองไม่ชอบน้ำหอมโทนขนมอ่ะ ก็อาจจะไม่ได้ชอบ Fig ของ Eastern Bloom แต่อาจจะชอบ Fig ของ Fig Garden ของแบรนด์SIVAมากกว่า เพราะว่ากลิ่นนี้มันจะโปร่ง มันจะสดชื่น มันจะไม่มีความหวานแน่นแบบขนมเลยค่ะ อืม แต่ก็นั่นแหละ เรามีอันนี้แล้ว แล้วก็ดันชอบโทนกูมองด้วย ก็เลยแบบได้ความ complex ทั้ง fig ทั้งมะเดื่อทั้งกูมองไปแล้ว ก็เลยแบบว่าอาจจะยังไม่ได้ถอยขวดใหญ่ของน้อง Fig Garden นะ อืม เสียดาย performance ที่ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะติดนาน แต่ผิวเราอะ ผิวเราไม่ต้อนรับน้องเท่าไหร่ก็เลยแบบไม่นานเท่าที่คิด โอเคจบไปแล้วสำหรับ sample คราวนี้จะมาถึงขวดใหญ่ สาม ขวด ซึ่งเราจะรีวิวเรียงจากกลิ่นที่ชอบมาก ไปจนถึงชอบมากที่สุดค่ะ อันดับสามได้แก่ Hisoki ค่ะ Hisoki เนี่ย ความจริงถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานง่ายเป็น every every everyday look everyday use อันเนี้ยชนะเลิศที่หนึ่งเลย เพียงแต่ว่ากลิ่นเขาอะจะค่อนข้าง linear ไม่ได้ซับซ้อนมาก เป็นกลิ่นที่ feminine อีกแล้วค่ะ feminine feminine ไปอีกคนละโทนกับ Eva นะ หัวสเปรย์พุ่งดี กลิ่นเนี้ยนึกถึงผู้หญิงที่แบบว่ามีแก้มอะแก้มป่อง มีแบบแก้มกลมเป็นลูกส้มตรงตรงเนี้ย เออ แล้วก็มีแบบผิวตรงแก้มอะสีเป็นแบบชมพู่แก้มแหม่มอะมีแบบชมพูอมแดงอะเป็นผู้หญิงแบบผู้หญิงญี่ปุ่นที่แบบมีความขาวอมอมชมพู เอ่อ อันนี้พูดถึง appearance ที่นึกได้จากอันนี้นะ แล้วก็ลุคเนี่ยอยู่อาจจะอยู่ในชุดเดรส สีม่วงอมชมพู อาจจะมีความพาสเทลที่ไม่ไม่ได้ม่วงจี๊ดจ๊าดนะ แล้วก็ตรงแบบว่าตรงชายกระโปรงอะขลิบลูกไม้ กระโปรงยาวกลมเข่า อาจจะสวมหมวกบานๆอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ แต่ไม่ใช่กลิ่นลาเวนเดอร์นะ กลิ่นเรานึกถึงสีนั่นแหละ สีม่วงพาสเทล ดอกไม้สีม่วงกลีบบาง อ่อนๆ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงหน้าทะนุถนอมเหมือนกัน แต่มีความ feminine ที่มีจริต จริตแบบเนื้อในอ่ะ จริตแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ได้เป็นจริตเสแสร้ง จริตชม้อยชม้ายชายตา แบบว่ามีคำพูดกิริยาที่เป็นเสน่ห์มัดใจชายอะ อารมณ์นั้น ใครพูดด้วยก็มีความเนิบนาบแต่พอดี น่าฟัง น่าคุย อะไรประมาณนี้ค่ะ บุคลิกของ Hisoki ตอนแรกนะ ที่เราดมอ่ะ เราแยกไม่ออกว่ามันเป็นกลิ่นดอกอะไร รู้แต่ว่ามันเป็นดอก อาจจะเป็นดอกไม้โทนดอกไม้ขาวหรือเปล่าที่มีความหวานหวาน คือกลิ่นอ่ะ อาจจะเหมือนดอกไม้ขาวแต่สีนึกถึงสีม่วงอ่อน เออ ไม่รู้ทำไม ผสมกับ fruity อะไรบางอย่างในตอนเปิดที่แบบแยกไม่ได้เลย แต่สุคนธกรเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นเชอร์รี่ค่ะ แต่กลิ่นเชอร์รี่ในตอนต้นน่ะ จับไม่ได้ไม่ใช่เป็นเชอร์รี่ยั่วยั่วสายแบบเย้ายวนแบบ Tom Ford Lost Cherry หรือ cherry syrup อะไรแบบนั้นนะ มันผสานมากับดอกไม้ได้แบบ มีความเป็นอาจจะ soapy อ่อนๆ powdery นิดๆ ไม่มีอะไรกระโดดไปกว่ากัน มีความหวานอะหวาน feminine อะเออกลิ่นเนี้ย เป็น Love at First Sniff เลยค่ะ ถ้าใครไม่ติดว่าฉันจะต้องได้กลิ่นที่ซับซ้อนเปลี่ยนผ่าน ก็จะต้องตกหลุมหลุมรักกลิ่นนี้ แล้ว performance ดีมากๆอะกระจายแล้วให้ไม่ต่ำกว่าสองช่วงแขนเลยนะ เออ อันเนี้ย แต่พอผ่านไปสัก ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอะสมมติฉีดไปหกโมงเช้าอะพอตกบ่ายอะเริ่มจับกลิ่นเชอร์รี่ที่เป็นโทนเชอร์รี่อบแห้งนะ เออ อบแห้งบ่มนิดๆ แต่ว่าไม่ไม่ใช่เชอร์รี่ สายยั่วยวนสาย dark สายข้น สายท่องราตรีอะเป็นเชอร์รี่ที่ยัง keep look กุลสตรีอยู่ อืม นั่นแหละ ตอนชั่วโมงที่หกไปแล้วจะได้กลิ่นเชอร์รี่ชัดขึ้น ติดทนเนี่ย สิบสี่ สิบห้า ชั่วโมงบวกๆเลยกับการใช้ชีวิตจริงของเรา แล้วก็อาบน้ำไปแล้ว แต่ถ้าเกิดใครอาบน้ำช้าหน่อยก็อาจจะอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นเนี้ย เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท คุ้มสุดอะไรสุด ผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนี่ยควรจะซื้อให้แฟนเป็นของขวัญมากๆเลย คุณผู้หญิงจะต้องหลงรัก จะต้องปลื้มคุณแน่ๆ โอเคมาหยุดกับกลิ่นนี้นาน ชอบมากนะ Hisoki เนี่ย ต่อมามาดูอันดับสองที่ชอบมากขึ้นมา พอสมควรเลย แล้วก็กลิ่นเนี้ยเกือบให้อันดับหนึ่ง ถ้าพิจารณากันที่กลิ่นเปิดช่วงแรกๆนะ ได้แก่ Mirror Mirror Hanging on the Wall Mirror Mirror ที่เพิ่ง launch ออกมาเมื่อวันที่ สิบเก้า วันเสาร์นี้เองค่ะ ขอไวเสียงแหบ Mirror Mirror ที่ได้แรงบันดาลมาจากแรงบันดาลใจมาจาก Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ด กระจกวิเศษบอกข้าเถิดค่ะ กลิ่นเปิดกลิ่นเนี้ย ว้าวมากเลยทั้งกระดาษทั้งบนตัว มันเป็นกลิ่นที่ แวบภาพไปถึง โลหะหรืออะไรบางอย่างเฟอร์นิเจอร์ที่มีความแวววาว มีความวาบ มีแสงแปรปราบ พุ่งออกมาสาดหน้า แต่เป็นในทางที่ดีนะ ไม่ใช่ในทางที่แย่ เออ มีทำให้กลิ่นเนี้ยมีความ unique อ่ะ มันมีความวาวพุ่งออกมา ถ้าจะบอกว่าดูเป็นแบบ เฟอร์นิเจอร์หรูแพงก็ได้ แล้วหลังจากที่ความวาววับสะท้อนสะท้านแปรบออกมานั้นน่ะ ก็มีกลิ่นของแอปเปิลเปลือกสีแดงสด เนื้อหวานกำลังพอดี หวานแบบ light ๆ มีความกรอบพอสมควร แต่ว่าไม่มีความเปรี้ยวเจือเจือปนอยู่เลยค่ะ นึกถึงถึงภาพ Snow White กัดแอปเปิลดังกรอบ แล้วก็สลบไป <laughs> อารมณ์นั้น กลิ่นตอนเปิดมันจะมีความแบบโลดโผนนะชีวิตมีสีสันเหมือนชีวิตของ Snow White ตั้งแต่เกิด ที่แบบมีความสวยงามเข้าสู่วัยรุ่น แล้วก็ต้องหนีพรานป่าที่โดนแม่มดสั่งฆ่า แล้วก็ไปเจอคนแคระในป่า แล้วก็ เป็นมีชีวิตที่สนุกสนานในความทุกข์ ถึงแม้ว่าจะทุกข์ในช่วง ตอนอยู่ในป่า แต่เราก็สัมผัสได้ว่าสโนไวท์เขาก็มีความสนุกอยู่ในช่วงนั้นนะ จนกระทั่งพอหลังจากแอปเปิลหวานผ่านไป แอปเปิลหวานที่ค่อนข้างกลืนมากับ โน้ตแบบโน้ตที่ทำให้แวววาว ซึ่งสุคนกรบอกว่าเขาใส่อัลดีไฮด์เข้ามา เขาไม่ได้ใส่โน้ต metallic ใดๆนะ แต่อาจจะเป็นอัลดีไฮด์ที่ผสานกับ patchouli ผสานกับ amber ผสานกับดอกคาโมไมล์ ซึ่งดอกคาโมไมล์จับได้ไม่ชัด แต่มันกลืนกันมาเพิ่มความเรืองรองแวววาวเนี้ย มันก็เลยทำให้ เอ่อ แอปเปิลเนี่ยไม่ได้แบบว่า ตะโกนว่าฉันเป็นแอปเปิลแต่เป็นแอปเปิลที่วาววาวอืม ประมาณนั้น เอ่อ อันเนี้ยกลิ่นเนี้ยจะค่อนข้างกระจายแบบ ประมาณสองช่วงแขนถึงสองเมตรเลยนะตอนเปิดอะ แต่พอผ่านไปสักแบบ สามสี่ ชั่วโมงกลิ่นแอปเปิลกับความวาวจะค่อยๆลดลง คราวนี้จะค่อยเข้าสู่ช่วงที่ dark ของชีวิตของ Snow White แล้ว หลังจากกัดแอปเปิลนั้นไปอ่ะ ประมาณครึ่งวันผ่านไปอ่ะ ประมาณชั่วโมงที่ห้าอะไรเงี้ย ชั่วโมงชั่วโมงที่สี่ที่ห้าเนี่ย จะกลายเป็นกลิ่นโทนแบบ เหมือนกูมองกูมองปน nutty ที่มัน dark อ่ะ เป็นกลิ่น tonka bean ถั่วแป้งๆที่มีความแบบ เหมือนแบบ หมักบ่ม balsamic อะไรบางอย่าง มีความหวานเอียนๆนิดหน่อย แต่ไม่ได้เวียนหัวนะ เออ เป็นอาจจะเป็นเพราะ patchouli อ่ะ มีความ earthy ของ patchouli เข้าไปแทรกกับเนื้อถั่ว tonka bean ทำให้รู้สึกว่ากลิ่นมัน dark จากวาวสว่างวาบกลายเป็น dark อ่ะ ก็เปรียบเหมือนชีวิตของ Snow White หลังกัดผลแอปเปิลนั้น แล้วต้องเข้าไปนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ในโลงแก้ว รอคอยให้เจ้าชายมาจุมพิตปลุกให้ตื่นจากนิทรารมณ์ค่ะ อืม กลิ่นเนี้ยมีความไล่ระดับกลิ่นมีความซับซ้อน มีความแบบว่า movement อะถ้าใครชอบกลิ่นที่ complex ก็น่าจะชอบนะ มีความ dramatic เออ เป็นกูมองที่ติดหม่นในตอน สี่ห้า ชั่วโมงไปแล้ว แล้วก็ความติดทนอ่ะ ไม่ได้มากอย่างที่คิดนะ อย่างที่แบบเปิดมาว้าวกระจายนึกว่าจะติดทน แต่ก็ถือว่าทนคุ้มราคาอยู่แล้วประมาณ สิบ ชั่วโมงค่ะ ให้อยู่ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงกับกลิ่นนี้ แต่กลิ่นประมาณชั่วโมงที่ห้ามันจะเริ่มแบบเป็นออร่ารอบตัวจนเป็น skin scent แล้วนะ อืม ถือว่าความติดทนทำได้กลางๆเมื่อเทียบกับน้ำหอมกลิ่นอื่นๆในแบรนด์ SIVA ค่ะ คือความทนการกระจายสู้ Alice in Wonderland ไม่ได้อะกลิ่นเนี้ย ทั้งสองกลิ่นเลยอะเออ Hisoki อาจจะเกือบสูสี Alice แต่ตอนเนี้ย performance Alice ยืนหนึ่งมากเรื่องการกระจายกับการติดทน อ่ะ โอเค กระจกวิเศษจบไปแล้ว ใครชอบกลิ่นแอปเปิลเป็นทุนเดิม ผสมกับกลิ่นอัลดีไฮด์ที่ธรรมชาติกว่าน้ำหอมชาแนลนะ ไม่รู้สิ อัลดีไฮด์ที่เขาใส่มาในแบรนด์เนี้ย กลิ่นมันเราเราทนได้เราชอบอะแต่ตอนแรกที่คิดว่าตัวเองเกลียดน้ำหอมที่มีอัลดีไฮด์กลายเป็นเปิดมุมมองไปเลยว่าเออน้ำหอมที่ใส่อัลดีไฮด์ถ้าใส่มาแบบถูกสัดส่วนเข้ากับโน้ตกลิ่นอื่นๆอะมันก็ทำให้น้ำหอมนั้นมีความแบบน่าสนใจมากขึ้น เออใครชอบกลิ่นโทนแอลดีไฮด์อยู่ทุนเดิม โทนกูมองที่หม่นหม่นโทน nutty แป้งแป้งหม่นหม่นแล้วก็แอปเปิลอยู่แล้วเนี่ย ก็โดนตกอยู่แล้วค่ะ โอเค ต่อมาอันดับที่หนึ่งค่ะ ที่ชอบมากที่สุดได้แก่ Geisha ค่ะ กลิ่นเนี้ยถ้าเปรียบเหมือนผู้หญิงสวยจะไม่ใช่ผู้หญิงสวยผาด สวยผาดคือมองตั้งมาสิบเมตรเดินมาสวยโอ้สะดุดตา ไม่ใช่ เพราะว่าแรกดมของเขาอะหรือในจังหวะบางมุมบางวันอะกลิ่นเขาอาจจะ dark หรือว่าเข้าใจยากนิดนึง แต่พอใช้เขาไปเรื่อยๆอะทำความเข้าใจเขาไปเรื่อยๆ จะชอบท่วงทำนองดนตรีเหมือน Geisha กำลังเล่นซามิเซงที่แบบหน้าตาคล้ายกีตาร์เหมือนแบบหมดดนตรีหรือการร่ายรำบนเวทีของ Geisha ที่แบบว่ามีจังหวะจะโคนดีมากค่ะ กลิ่นเกอิชาดูเผินๆน่ะ ตอนไปลองที่ร้านน่ะ กลิ่นเปิดอ่ะ เหมือนจะเป็นกลิ่นโทนชาเขียวธรรมดาธรรมดานะ แล้วก็วันที่ไปลองที่ร้าน เออ อยู่วันหนึ่งอ่ะ กลิ่นมันแบบเหมือนมี ได้กลิ่นยาเส้นยาสูบ ที่มาในโทนค่อนข้างหอมชัดเจน เออ แต่บางวันบางสภาพอากาศก็จำไม่ได้ว่าวันนั้นอากาศร้อนหรืออากาศเย็นนะ กลิ่นเมทัลลิกชัดสุด คือนอกจากกลิ่นชาเขียวแล้วอะกลิ่นเมทัลลิกที่แบบนึกถึงโลหะสีเงินอะ เออ สุคนธกรเขาบอกว่าแรงบันดาลใจมาจากปิ่นปักผมของเกอิชาค่ะ ในบางจังหวะในบางอากาศในบางอารมณ์ของน้ำหอมอะกลิ่นปิ่นปักผมสีเงินอะมันมันแย่งซีนทุกคนเลย แล้วมันก็จะดูแบบ อาจจะเข้าถึงยากนิดนึงนะ ถ้าคนไม่ชอบกลิ่นเมทัลลิก แต่มันมันก็คือมันจะมีระดับมีท่วงทำนองของมัน มันจะไม่ได้แบบโดดเป็นแหลมๆออกมา มันจะมีกลิ่นกลุ่นกลิ่นไอควันร้อนๆของชาเขียว ที่เกอิชาหยิบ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 กาขึ้นมา แล้วก็รินลง ถ้วยชารายคราม แล้วก็เสิร์ฟดันนะผู้อุปถัมภ์ของเขา ต้องขอบคุณคุณใส่ใจที่แนะนำหนังเรื่อง Memoirs of a Geisha ให้ดูใน Netflix เพราะว่าตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าเกอิชาเนี่ย อาชีพเขาเป็นยังไง เขาคืออะไร เคยเข้าใจว่าเขาเป็นโสเภณีด้วยนะ แต่จริงๆเราไม่ใช่ เขาเป็นเปรียบประหนึ่งศิลปิน ศิลปินหรือดาราคนหนึ่งของญี่ปุ่น เป็นอาชีพนั่นแหละ ที่แบบว่า มีการแบบ คิดราคาเหมือนแบบเป็นรายชั่วโมงคล้ายๆเด็กนั่งดิ้งอ่ะ แต่ว่า ในปัจจุบันน่ะก็จะมีทั้งคนที่ให้แค่ความบันเทิง อาจจะเป็นการแสดง การร่ายรำ การเต้น การร้อง การเล่นดนตรี พูด บนเวที แล้วก็มีการแบบเสิร์ฟชาในโรงน้ำชา เสิร์ฟเหล้าสาเก ให้ความสนุกสนานแค่นั้น แต่บางคนก็อาจจะมีการให้บริการ ด้วย อืม นั่นแหละ ก็เลย เออ เอาเป็นว่ากลับมาตรงนี้ <laughs> นั่นแหละ รินชาเขียวมีควันฉุยร้อนๆ มาเตะจมูกแล้วเหมือนมีผสานดอกไม้ขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจหวานๆเล็กๆอ่อนๆนะ อืม กลิ่นชาเขียวค่อนข้างเล่นบทบาทสำคัญไปตั้งแต่ต้นจนจบ แต่บางวันก็มามาหายหาย แล้วบางวันกลิ่นยาเส้นน่ะที่มีเอกลักษณ์มากๆ มีความสโมกอ่อนๆอ่ะ ก็เด่น อาจจะเด่นตั้งแต่ท่อนกลางผ่านไป สามสิบ นาที หนึ่งชั่วโมงถึงจะค่อยๆเด่น เด่นอาจจะเด่นแค่ท่อนกลาง แต่บางทีก็เด่นไปจนถึง base note จนที่สุด หรือบางทีอาจจะเพิ่งมาตอน base note ชั่วโมงที่สองที่สามไปแล้ว แล้วแต่วันเลยค่ะ แล้วก็ metallic อ่ะ บางวันก็มา บางวันก็ไม่มากลิ่นโลหะนะ บางวันก็อยู่ตรงท่อนกลางประมาณชั่วโมงที่หนึ่งถึงชั่วโมงที่สาม แล้วก็จะจางไปแล้วก็จะกลายเป็นกลิ่นยาสูบเออกลิ่นมันแล้วแต่จะโคนเลยค่ะ แต่กลิ่นชาเขียวโทนโทนชาเขียวอ่ะเป็นชาเป็นโทนชาที่นึกถึงในแบบ น้ำหอมกลิ่น Alice in Wonderland อ่ะเป็นชา เป็นชา signature ของศิวาค่ะ อืมกลายเป็นว่ากลิ่นนี้เป็นผู้หญิงสวยพิษคือยิ่งมองยิ่งสวยยิ่งคุยยิ่งชอบไม่ใช่เห็นปุ๊บหลงรักปั๊บต้องอยู่กับเขานานๆทำความเข้าใจเขาอาจจะไม่ใช่กลิ่นของทุกคนแนะนำว่าอาจจะต้องไปลองที่ร้านสายสล่างที่ ตลาดนัดจตุจักรโครงการสิบเก้าซอยเจ็ดทับสี่ก่อนนะ ห้าม bye bye นะกลิ่นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่นที่เราชอบที่สุดแต่มันก็เป็นความชอบส่วนตัว ต้องลอง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความ dramatic ชอบกลิ่นซับซ้อนชอบกลิ่นส่งเข้าประกวดเอออีกอย่างที่จะบอกว่ากลิ่นนี้ masterpiece พอที่จะกรรมการจะชอบในความลังเลสงสัยของกลิ่นนี้แน่นอนเพราะว่ากลิ่นเปิดอาจจะไม่ไม่ได้ว้าวซ่าเหมือนแบบ Mirror Mirror เออกลิ่นนี้ ส่งเข้าประกวดอยากเชียร์ให้ส่งเข้าประกวดปีหน้าเลยงานประกวด The Aesthetic of Scent Award ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยในสาขา The Art Exploration เนี่ย เราว่ามีลุ้นนะเนี่ยกลิ่นเนี้ยใครชอบน้ำหอมแนวรางวัลน่ะ น่าจะโดนตกแต่ถ้าคนซื้อน้ำหอมไปใช้จริงอ่ะขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวค่ะแต่ถ้าใครชอบชาเขียวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วชอบยาเส้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมทัลลิกหรือโลหะปิ่นปักผมในเนี้ย ก็ไม่ได้รุนแรงจนทำร้ายคุณขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความแปลงๆให้เอ๊ะบ้างก็แค่นั้นเอง ไม่ปลอดภัยในการ bye bye แต่ถ้าชอบก็คือชอบเลยชอบเลยถ้าเกลียดก็อาจจะเกลียดแรงไปเลยก็ได้ เตือนแล้วนะคะ <laughs> ในแง่ performance เนี่ยกลิ่นนี้ก็คือยืนหนึ่งค่ะให้สูสีกับอลิสเลยแต่การกระจายอ่ะเผลอๆอาจจะมากกว่าอลิสนะในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรกอาจจะถึงแบบสองเมตรสามเมตรได้เลยแล้วก็หลังจากประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็อาจจะมาอยู่ที่สองช่วงแขน การติดทนเราว่าทั้งวันน่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่แต่ว่าเราใช้จริงก็ประมาณสิบสี่ชั่วโมงอ่ะก็ให้สิบสี่ชั่วโมงบวกๆแล้วกันแต่ถ้าใครใช้ทั้งวันทั้งคืนไม่อาบน้ำอ่ะโดนเสื้อติดข้ามวันข้ามคืนแน่นอนค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็น plan เดิมที่เป็นรีวิวน้ำหอมของแบรนด์ประทินทิพย์อาร์ติสแล้วอาจจะมีคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งของแบรนด์เซวอ จากร้าน Nerve to Note ลงพร้อมกันในวันเสาร์นี้ค่ะใครเป็นแฟนคลับสองแบรนด์นั้นก็อย่าลืมติดตามชมนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ